โอ้ย ไอ้คนแก่มันลำบากจังวะ โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยนาฬิกาบ้านี่ได้แท้เลย ขืนเอามันออกไม่ได้แล้วฉันไม่หวังแก่ตายแน่เลย
เอางี้พี่เดียว เดี๋ยวผมไปหาอุปกรณ์มางัดมันดีไหม
ดีดีเอาดิเอาเลย
ได้ เลือกเลยพี่ เอาไหนดี
ใกล้ๆจ้าก่อน
ได้ พร้อมนะพี่ อยู่เฉยๆนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอ ขอเปลี่ยนเป็นเลื่อยแทน
เอานะ
อืมดีๆนะ โถ่เอ้ยอะไรวะ ขอนขอนเลย
เอาจริงนะพี่
เออ ไม่ไหวอะ
เอาหน่อยอยู่เฉยๆนะ
เออดีนะมึง
พร้อมนะพี่
เออ เฮ้ยเดี๋ยว ขอทำใจแป๊บ
อะไรกับพี่โถนิดเดียว อีกแค่นิดเดียว
ขอทำใจก่อน เออเออก็ได้
เอาหน่า
เออเออกูพร้อมแล้ว เฮ้ย เฮ้ย นาฬิกาหายไปแล้ว <laughs> สมบัติเฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันย้ายไปอยู่ข้างนี้วะ ไอ้นาฬิกาปีศาจเมื่อไรแกจะออกไปจากชีวิตฉันสักทีวะเนี่ยไม่น่าโอ้ย
นี่ เอะอะโวยวายเสียงดังอะไรกันคนจะทำงานทำการ แก่ก็อยู่ส่วนแก่อย่ามาเป็นภาระฉันเลยไปเลยรีบไสหัวไปฉันไม่มีปัญญาเลี้ยงพี่หรอกนะ
ป๊อป ป๊อปอย่าไล่พี่เลยนะเดี๋ยวพี่ก็หายแล้วนะป๊อปนะ
จะหายหรือว่าจะตายกันแน่ ไป ออกไป อยู่ไว้ก็ไร้ประโยชน์ไปสิ
ป๊อป
พี่เดวพี่เดวพี่จะไปไหนอะ
พี่ครับ ขอร้องอะ ถอดนาฬิกาเลยนี้ให้ผมได้ไหมครับ
อะไรลุงนาฬิกาลุงลุงก็ถอดเองดิแล้วมาเรียกว่าใครพี่เนี่ย
โอ้พี่ พี่ พี่ครับพี่ พี่ ถอดนาฬิกานี้ผมหน่อยได้ไหมครับ ถ้าพี่ถอดได้พี่พี่เอาไปเลยนะครับนะครับ
เดี๋ยว อย่าทำแบบนี้พี่ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะหาว่าพี่เป็นบ้าเอานะ
ครับ ถ้าพี่ไม่เอานาฬิกาบ้าเนี่ยออกมาจากข้อมือพี่ พี่เป็นบ้าตายแน่เว้ย โถ่เอ้ย ใครก็ได้ช่วยฉันทีเถอะ
โอ๊ย โอ๊ย นี่ฉันจะคลอดแล้วเหรอเนี่ย คุณ คุณช่วยฉันด้วย ฉันจะคลอดลูกแล้วคุณคุณช่วยฉันด้วย โอ๊ย
ช่วยตัวเองยังช่วยไม่ได้เลยไม่ช่วยแล้วเหรอวะ
มาสิพี่
ขอเรียกรถโรงพยาบาลผมเรียกรถโรงพยาบาล
ได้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 เลยพี่
คุณฉันไม่ไหวแล้วลูกฉันจะคลอดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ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 เดี๋ยวเดี๋ยวคุณใจเย็นคุณใจเย็นนะ คุณใจเย็น
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
คุณตั้งสติแล้วคุณฟังผมนะ โอเคไหม
โอ๊ยไม่ไหวแล้วโอ๊ย
โอเคหนึ่งฮึบ ฮึบ หนึ่งฮึบ ฮึบ
ขอบคุณมากนะคะ ถ้าไม่ได้คุณฉันกับลูกต้องแย่แน่ๆ
ที่จริง ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะช่วยคุณหรอกครับ แล้วอีกอย่าง ผมก็ไม่ใช่คนดีด้วย
ไม่จริงหรอกค่ะ คุณจะไม่ช่วยฉันก็ได้ แต่นี่คุณเป็นคนดี ฉันกับลูก เป็นหนี้บุญคุณคุณนะคะ
เฮ้ยพี่เดว หน้าพี่หายแก่แล้ว
จริงเหรอ เฮ้ย จริงว่ะเฮ้ยเฮ้ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้ก้าว นาฬิกาบ้ามันหายไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยดูดิเฮ้ย
จริงด้วยพี่ ว่าแต่มันหายไปได้ไงอะ ทั้งๆที่เราอะหาวิธีกำจัดมันแทบตาย
อ๋อ พี่ว่าแล้วเว้ยอาจจะเป็นพวกเราสองคนไปช่วยผู้หญิงท้องแก่คนนั้นไง แล้วนาฬิกาบ้านั้นมันก็ดลบันดาลให้เราสองคนกลับตัวกลับใจเป็นคนดีไงใช่ป่ะ
จริงด้วยพี่
เฮ้ย แต่ฉันก็เพิ่งรู้นะว่าการทำดีอ่ะ โอ้รู้สึกดีแบบนี้เลย
จริงด้วยพี่ งั้นเอางี้เราเลิกเป็นโจรกันดีกว่าวะพี่ฉันเองก็กลัวว่าจะสักวันหนึ่งเนี่ยจะต้องติดคุกแน่ๆเลย
เออไม่เอาอะไม่อยากติดอ่ะ
ฉันก็ไม่อยากติดเหมือนกัน
เฮ้ย งั้น เองกับพี่
ครับ
ไปหางานสุจริตทำดิ
จริงด้วยพี่
เฮ้ย
มีร้านป้าติ๊กอะพี่เปิดรับคนสมัครงานอยู่ไปเดี๋ยวไปสมัครงานกันดีกว่า
ไปดิ เฮ้น้องไป
ไป
ไปไปไป